เริ่มทำได้เลยครับ
มาครับผมช่วยครับ
อันนี้จะเป็นมะนาวนะคะ
เฮียเพชรสวัสดีครับ
เอาเจ
คุณลูกค้าสบายดีนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ทำงานที่แมคโครมา ยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่ได้ช่วยเหลือทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งพนักงานด้วยกัน เพื่อนๆร่วมงานด้วยกัน เป็นส่วนหนึ่งอะค่ะที่ได้ช่วยเขาก็ภูมิใจแล้ว
คือเราเราไปทำงานพี่เราไปเจอสิ่งที่เราอยากทำนั่นคือความสุขแล้วเราอยากไปทำงานเจอหัวหน้างานดีเพื่อนร่วมงานดีอย่างเงี้ยค่ะคือความสุขของการทำงานแล้ว
เวลาเดินตรวจเราจะเราจะชอบเรียงของเป็นระเบียบ แล้วก็ลูกค้าสามารถหยิบได้ง่าย มันสบายตา ลูกค้ามาก็สามารถหยิบได้เลย ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ
จริงๆแล้วคือหน้าที่เราไหมไม่ใช่ แต่ว่าด้วยสัญชาตญาณของเราที่เรา เราพบเห็นแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือ เราเป็น เป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ตอนนั้นอ่ะก็คือคนที่ประสบอุบัติเหตุต้องปลอดภัย เพราะผมอ่ะไปพบเจอถึงจุดเกิดเหตุแล้ว และที่สำคัญดันเป็นลูกค้าของแมคโครด้วย เขาก็จำผมได้นะ ญาติเขามาบอกว่า น้องถ้าไม่ได้น้องวันนั้นนะไม่รู้จะเป็นยังไง พูดทั้งน้ำตาเลยนะพี่ ผมอ่ะการบริการเท่ากับการให้ ทุกอย่างคำว่าบริการของผมอ่ะสำคัญเสมอ ก็คือผมก็บริการด้วยใจไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ
คือตอนนั้นเติมรถเข็นอยู่มีหน้าที่คือเติมรถเข็นด้วยและมีลูกค้า ชาวจีนสองท่านมาถามทางออก ทองตกอยู่ขวามือ ค่ะก็เลยไปหยิบ ก็เก็บมาเนี่ยถือมือซ้ายอย่างนี้แหละค่ะ ถือขึ้นมาก็ให้กล้องเห็นว่าเราเก็บได้ ก็ภายในครึ่งชั่วโมงค่ะลูกค้าก็มาร้องไห้มาเลยค่ะเขาคิดว่าเขาจะไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันตื้นตันนะพี่คือมันดีใจอะความดีอะทำด้วยตัวเราเองพี่เราภูมิใจตัวเราอยู่แล้วถึงเขาจะขอบคุณหรือไม่ เราก็ภูมิใจในตัวเราค่ะ
คือการได้รับ ทั้งๆที่เราเป็นฝ่ายให้ คือการได้รับความไว้ใจ และได้รู้สึกว่าสุขใจที่ได้ทำ และคือการทำในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ แต่รู้สึกถึงคุณค่าในความเป็นมนุษย์
ทำงาน ในแต่ละวัน ถ้าสมมุติว่าเราช่วยเหลือกัน แล้วเราก็มีความรักความเมตตาแบ่งปันต่อกัน มันจะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น
อยากให้ทุกคน รู้จุดมุ่งหมายของตัวเองว่าตัวเองทำอะไร แล้วตัวเองต้องการความสำเร็จหรือไม่ เราเป็นจุดหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นให้แต่ละอย่างสามารถที่จะสำเร็จได้
ผมเชื่อนะครับทุกคนนะครับมีคุณค่าในตัวเองผมว่าสักวันอะ ทุกคนจะเห็นค่าของคุณ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในที่แห่งนี้ ทุกความดีจะถูกมองเห็น และจะเป็นกำลังใจที่ส่งต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด ล้านความดีจาก ซี พี แอ็กซ์ตร้า